สวัสดีครับคุณผู้ชม ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจ งวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด นี่ก็เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจ งวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ถูกหวยฮานอย ได้รับเงินกันทุกคน ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ